สวัสดีค่ะ ดิฉันจ่าเอกหญิงกมลพรเลิศอาวาสผู้เข้ารับการอบรมโครงการพัฒนากิจกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่1/64นะคะ ความรู้สึกนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาอบรมพอรู้ว่าจะต้องมาอบรมก็รู้สึกแบบไม่อยากมาอบรมเลยค่ะ แต่พอได้มาอบรมจริง ๆ ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้มาเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ไม่เคยคิดที่จะมาทำมาก่อนเลยนะคะ แต่เพราะว่าได้มาศึกษาจริง ๆ และลงมือทำลงมือปฏิบัติ ก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะคะ ซึ่งความรู้เหล่านี้เราสามารถนำกลับไปใช้ที่บ้านของเราได้ด้วยนะคะ อีกทั้งเรายังได้รู้จักวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นจริง ๆ ระหว่างการปฏิบัติงานด้วยค่ะ และเรายังได้รับรู้ถึงความรักความสามัคคีที่เกิดขึ้นภายในกลุ่มด้วยนะคะ ก็จะยกตัวอย่างสิ่งที่เรียนมานะคะ ก็เช่น การห่มดินนะคะ ก็คือการใช้ฟางเศษหญ้าหรือใบไม้ ที่สามารถย่อยสลายได้ที่มีตามธรรมชาตินะคะ มาปิดไว้ที่ผิวหน้าของดินทำให้ดินไม่ถูกแสงแดด และช่วยลดการระเหยของน้ำที่อยู่ในดินนะคะ ซึ่งประโยชน์ของการห่มดินก็คือ ช่วยในการเก็บความชื้นให้กับพื้นผิวดินนะคะ และเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับดินนะคะ และก็ยังเป็นอาหารให้กับสัตว์ที่อยู่ในดินนะคะ เช่นพวกไส้เดือนกิ้งกือค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจ่าสิบเอกหญิงกัญญารัตน์ใจหลัก ผู้เข้ารับการฝึกอบรมโครงการ การพัฒนากสิกรรม สู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ รุ่นที่1ค่ะ/64เป็นตัวแทนจากสีเหลืองนะคะ ก็จะมาพูดความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกกับการอบรมในครั้งนี้นะคะ ก็ก่อนเข้ารับการอบรมนะคะ ก็มีความคิดนะคะ ในใจลึกๆ ก็รู้สึกต่อต้านค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันยากมันร้อนแล้วเราจะทำมันได้จริงๆนะคะ เราจะปลูกต้นไม้ในพื้นที่ที่แห้งแล้ง เราจะทำนาในพื้นที่ที่แห้งแล้ง ที่มันเปรียบเสมือนว่าดินมันตายไปแล้วมันไม่มีชีวิต เราจะทำมันได้จริงๆนะคะ แล้วก็เมื่อได้เข้ารับการฝึกอบรมนะคะ ก็ได้ลองได้อบรมแล้วก็ได้ทำตามขั้นตอนนะคะ ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนที่เรียนรู้มานะคะ ก็มีความรู้สึกว่าดินมันมีชีวิตขึ้นมาจริง ๆนะคะ ก็เริ่มจากการทำค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ แล้วก็เป็นการคืนชีวิตให้ดินด้วยวิธีง่าย ๆ วิธีธรรมชาติเลยค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ก็ต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ ก็เริ่มผลิใบเล็ก ๆ เราก็รู้สึกภูมิใจกับงานที่เราทำลงไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญสำหรับการอบรมครั้งนี้นะคะ คือเราก็ต้องเปิดใจนะคะ เปิดใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ สิ่งที่เราไม่เคยทำนะคะ ประโยชน์และความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรมครั้งนี้นะคะ ก็คือการนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันค่ะ อย่างเช่นการปลูกผักแปลงเล็กๆ ในพื้นที่ที่เรามีนะคะ แล้วก็การทำซุ้มไม้เลื้อยอันนี้นะคะ ก็คือการทำซุ้มไม้เลื้อยของเราวันนี้เราก็จะทำจากวัสดุธรรมชาติค่ะนั่นก็คือไม้ไผ่นะคะ เรานำมาตัดแล้วก็นำมาดัดโค้งค่ะ เพื่อให้เกิดความสวยงาม แล้วก็เมื่อเราปลูกไม้เลื้อยขึ้นมา ไม้เลื้อยก็จะเลื้อยขึ้นมาตามไม้ที่เราได้ทำไว้นะคะ แล้วก็จะทำให้เรานะคะ ได้ร่มเงาจากไม้เลื้อย แล้วก็ได้ความสวยงามค่ะ ไม้เลื้อยที่เราจะปลูกก็จะเป็นอย่างเช่น พวกบวบนะคะ บวบแล้วก็พวกฟักอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างประโยชน์อีกอย่างก็คือว่าถ้าเราไปทำที่บ้านหรือในพื้นที่ของเรานะคะ ก็จะให้ความสวยงามค่ะ เหมือนคำที่คุณครูสอนตอนอบรมนะคะว่า ประโยชน์สูงประหยัดสุดศิลปะงามตาค่ะ และการทำน้ำได้ประโยชน์อีกหนึ่งอย่างนะคะ คือการทำน้ำหมักรสจืดค่ะ ก็คือว่าการทำน้ำหมักรสจืดนะคะ มีประโยชน์คือเอาไว้ใช้บำรุงดินค่ะ แล้วก็ล้างสารพิษในดินค่ะ สูตรในการทำน้ำหมักรสจืดนะคะ ก็จะมีน้ำ10 ลิตร น้ำหมักหัวเชื้อ 1 ลิตร กล้วยสับเป็นชิ้นเล็กนะคะ 3 กิโล แล้วก็น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลนะคะ เททุกอย่างให้เข้ากันนะคะ กวนจนเข้ากันดีค่ะ เมื่อเข้ากันแล้วก็ปิดฝาถังนะคะ เก็บในที่ร่ม ระยะเวลาในการหมักบ่มนะคะ 3 เดือน เมื่อครบ 3 เดือนเราก็นำมาเปิดใช้ เอามาลดดินลดต้นไม้ได้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมสิบเอกณัฐสิทธิ์อินจันทร์ผู้เข้าอบรมโครงการพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่1เป็นตัวแทนของสีน้ำเงินครับ มาที่แรกผมก็คิดว่าผมก็คงจะทำอะไรไม่ได้เพราะเห็นพื้นที่แห้งแล้งพวกนี้ครับเลยได้คำแนะนำจากครูพาธรรมโรงเรียนจิตอาสา904แล้วผมก็จะเขาแนะนำให้ผมทำโคกหนองนาครับโคกหนองนาเนี่ยครับ ผมจะได้นำไปทำที่บ้านผมเพราะว่าผมรู้สึกชอบ และผมจะแนะนำทางคนในชุมชนผมให้มาเรียนรู้วิธีการทำโคกหนองนาจากที่ผมเคยฝึกอบรมมาครับ ว่ามันมีประโยชน์มากมายขนาดไหนหลายอย่างเลยครับ มีทั้งกักเก็บน้ำโคกหนองนาคือว่าการ action วะประโยชน์ที่ผมได้รับคือการบริหารจัดเก็บน้ำเพื่อไว้สาธารณูปโภคเพื่อการเกษตร ให้พอเพียงทั้งปีครับ และการเก็บน้ำที่ว่าในพื้นที่พันนี้น้ำจะเก็บไม่อยู่ครูพาธรรมก็แต่สอนผมด้วยการเอาขี้วัวเปียกกับฟาง มายำยำยำปนกัน แล้วนำใส่ครับ เพื่อยากก้นบ่อของโคกหนองนาแล้วก็ข้างๆโคกหนองนาที่ว่าเป็นหินเนี่ยครับ เพื่อไม่ให้น้ำซึมออกไปได้ ให้กักเก็บน้ำใช้ในการเกษตรไว้ได้ครับ ผมนึงชอบนี่นะครับ โคกหนองนาเนี่ยครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้หลายๆอย่างเพื่อไว้ทดแทนกันเช่นพริกมะเขือ ต้นไม้5ระดับนะครับ เช่นไม้สูง ไม้ผล แล้วก็ไม้เลียดิน ไม้หัว แค่นี้ครับ
สวัสดีครับ กับผมสิบเอกตตินกิจเนียมหอม ผู้เข้ารับการฝึกอบรม โครงการพัฒนากสิกรรม สู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่ 1 ผมเป็นตัวแทนจากสีเขียว ความรู้สึกที่ได้รับหลังจากการฝึกอบรมครั้งนี้ ก็คือสนุกมากครับ ได้เห็นการร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันของพี่น้องในการทำงาน ได้เห็นความรักใคร่กัน ส่วนสิ่งที่ผมได้จากการได้ฝึกอบรมครั้งนี้ก็คือ ได้ทราบว่าฝายชะลอน้ำมีทั้งหมด 3 ประเภท มีประเภทที่ 1 ฝายแม้ว เป็นฝายชะลอน้ำที่เอาไว้กรองตะกอน เอาไว้เพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำ อย่างด้านหลังนี่นะครับ อันนี้คือฝายแม้ว คือใช้ไม้ไผ่เอามาเรียงซ้อนกันให้เป็นขั้นบันได และนำหินมาเรียงซ้อนทับกันนะครับ เพื่อป้องกันตะกอนไม่ให้ไหลไปสู่ปลายน้ำ และยังเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำ อันที่ 2 เป็นฝายกึ่งถาวร หรือฝายหิน ใช้หินมาเรียงซ้อนกัน ฝายที่ 3 คือฝายคอนกรีตผสมคอนกรีตเสริมเหล็ก เป็นฝายถาวร ซึ่งสร้างอยู่ปลายน้ำเพื่อใช้กักน้ำไว้อุปโภคและบริโภคครับ ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่ได้ก็คือการสร้างจุลินทรีย์ระเบิดจุลินทรีย์หรือเรียกว่า EM ball ไว้สำหรับโยนเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นน้ำนิ่ง เพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำครับ ขอบคุณครับ
จะขออาสานำหน้า